วันนี้นะครับบ้าน Jeep Charan 37นะครับมีโอกาสทำช่วงล่างนะครับ Jeep XJ นะครับ เช็คลูกหมากกันนะครับ ลูกหมากคันชักคันส่งนะอันนี้ตัวยาวนะอันนี้หลวมแล้ว ตัวนี้ก็หลวมนะครับ มาถึงตัวนี้นะครับ ลูกหมากขาไก่พวงมาลัยก็หลวมนะครับ ยางหุ้มก็แตกหมดแล้วนะครับ ตัวนี้ ด้านซ้ายด้านขวานะครับฝั่งคนขับ นี่คือสภาพลูกหมากคันชักคันส่งที่หลวมแล้วนะครับ ก็ของใครหลวมแบบนี้ก็พิจารณานะครับ เปลี่ยนของใหม่ หรือมือสองเชียงกงญี่ปุ่นนะครับ แล้วแต่งบประมาณนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราประกอบ ลูกหมากคันชักคันส่ง Jeep XJ ให้ใหม่แล้วนะครับ เป็นอะไรใหม่หมดนะครับ ตัวนี้เป็นขาลูกหมากคันชักขาไก่นะครับ ก็จะเป็นลูกหมากตัวยาวนะครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับ มีหัวอัดจระบี แนวตั้งนะครับ ตัวอื่นจะอยู่ข้างล่างนะครับ ชุดนี้เป็นชุดเก่านะครับที่ติดรถมานะครับ ก็ปลดระวางกันไปนะครับ 200,000 กว่าโล นะครับ ตามเลขไมล์นะครับ ชุดนี้เป็นของ Jeep XJ ปี 95 นะครับ XJ ZJ ชุดคันชักคันส่งตัวเดียวกันนะครับ ใช้ชุดนี้ได้เลย โอเคนะครับ เดี๋ยวเรา ค่อยประกอบกันนะครับ งานเปลี่ยนลูกหมากคันชักคันส่งจี๊ปนะครับ จากบ้านจี๊ปจรัญ37 นะครับ มีอะไรจี๊ปขาย ส่งได้ทั่วประเทศนะครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้ติดตั้งลูกหมากคันชักคันส่งเรียบร้อยนะครับ track bar ปรับเกลียวเรียบร้อยนะครับ สปริงคู่หน้าเรียบร้อยนะครับ